สวัสดีค่ะสำหรับใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้เลยค่ะ ที่ LINE ID นะคะ mimithetarot ค่ะ ตัวเล็กนะคะ ติดกันทั้งหมดค่ะ และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องนะคะ สามารถสนับสนุนได้ค่ะ ที่รหัสพร้อมเพย์นะคะ ที่ description box นะคะ ข้างล่างได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนับสนุนเข้ามาค่ะ แล้วไปดูคลิปกันนะคะว่าวันนี้ดวงความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ mimi the tarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะเป็นดวงความรักของคุณค่ะ ชาวราศีธาตุดินนะคะ พฤษภกันย์แล้วก็มังกรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ในช่วงนี้จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ พลังงานจะเป็นช่วงเวลา 1-3 เดือนนะคะ หลังจากที่คุณเข้ามาดูคลิปค่ะ ไม่ว่าจะเข้ามาดูคลิปในช่วงเวลาไหน นับไปได้ 1-3 เดือนได้เลยค่ะ ก่อนอื่นขอเช็คพื้นดวงของคุณและเขากันบ้างนะคะ ว่าก่อนหน้านี้เป็นยังไงกันบ้าง สำหรับพลังงานก่อนหน้านี้นะคะ ดูเหมือนว่าความรักที่ผ่านมามันจะไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับมันจะเป็นความรักที่ดีอยู่แล้วอะค่ะ แต่ก็มีเรื่องให้เลิกลา มีเรื่องให้จากลากันไปนะคะ แต่ก็ยังเหลือความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่ค่ะ มาดูเรื่องราวของปัจจุบันกันบ้างนะคะ ว่าตอนนี้คุณกับเขาเป็นยังไงกันบ้าง ดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะ ทั้งคู่ก็ได้ จากกันไปนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตของแต่ละฝ่ายอยู่นะคะ ยังไม่มีการบรรจบมาพบเจอกัน หรือว่าพูดคุยกันนะคะ แล้วก็บางคนนะคะ ในที่นี้ยังรู้สึกว่ายังมีความโกรธอยู่นะ อาจจะเป็นเขาหรือเราก็ได้นะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าทำไมอีกฝ่ายนึงไม่พยายามเลยในความรักครั้งนี้ ทำไมมีแต่เราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะค่ะ มีคนคิดแบบนี้อยู่นะคะ มาดูกันค่ะว่าอนาคตความรักของคุณกับเขานะคะ หลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปบ้างค่ะ สำหรับความรักของคุณและเขาต่อไปนี้นะคะ ดูเหมือนจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นะ คุณและเขานะคะยังดูมีการ สืบส่องนะคะ หรือว่ามีการส่องกันและกันอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีใครแสดงตัว ไม่มีใครส่งข้อความหากัน ไม่มีใครติดต่อสื่อสารกันก่อนนะคะ ต่างฝ่ายเนี่ยต่างเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอคนใหม่ๆค่ะ แต่ว่าถามว่าได้เปิดใจคบไหม ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววนะคะ ว่าจะเปิดใจให้ใครคนอื่นเข้ามา เพียงแต่ว่าเปิดโอกาสให้ได้พูดคุยกับคนใหม่ๆเท่านั้นเองนะคะ มาดูอุปสรรคกันบ้างนะคะ ว่าที่ผ่านมาทำไมความรักครั้งนี้ถึงไม่สมหวังค่ะ ถ้าถามว่าทำไมถึงความรักครั้งนี้ไม่สมหวังนะคะ ดูมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ที่รู้สึกว่าเสียใจมากๆนะคะ ที่ความรักครั้งนี้มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าค่อนข้างจะคาดหวังนะคะ อยากให้ความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ดี แต่ว่ามีอีกฝ่ายหนึ่งที่ยังไม่พร้อมนะคะ เขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องการเงินก็ได้ค่ะ ไม่เขาก็เรานะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีปัญหาในเรื่องนี้อยู่ ทั้งๆที่อีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ ค่อนข้างจะคาดหวังนะคะ ว่าอยากให้รักครั้งนี้เป็นรักที่ดี เป็นความรักที่สามารถแต่งงานกันได้ หรือว่าอยู่กันได้ในอนาคตนะคะ มาดูกันค่ะว่าสิ่งที่คุณต้องทำเพื่อให้มีความรักที่สมหวัง หรือว่าความรักครั้งนี้สมหวังนะคะ คืออะไรคะ สำหรับสิ่งที่จะทำให้ความรักครั้งนี้สมหวังได้นะคะ อันดับแรกก็คือว่า ลดทิฐิของตัวเองลงก่อนนะคะ ก่อนหน้านี้เราอาจจะรู้สึกว่าเคยโกรธเคยเกลียดเขา เคยรู้สึกว่าเขาเป็นต้นเหตุที่ทำให้ความรักครั้งนี้ไม่สมหวังนะคะ แต่ว่าคิดไปแล้วอะค่ะ มันก็ทำให้เราอะค่ะอยู่ในความสับสนวุ่นวาย แล้วก็ความเครียดเปล่าๆนะคะ ไพ่อยากให้เราปล่อยวางค่ะ แล้วก็เปิดใจตัวเองนะคะ ให้อภัยเขา ให้อภัยตัวเองค่ะ แล้วคุณนะคะจะรู้สึกดีขึ้นมาได้ คุณจะเป็นคนโสดที่ดูดีนะคะ แล้วก็มีเสน่ห์ขึ้นมาค่ะ มันจะทำให้คุณมีความรักที่สมหวัง มีคนสนใจเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาดูความคิดความรู้สึกของทั้งคู่ที่มีให้แก่กันกันบ้างค่ะ ว่าในช่วงนี้รู้สึกยังไงต่อกันบ้าง ขอเริ่มที่ชาวราศีธาตุดินก่อนเลยนะคะ สำหรับชาวราศีธาตุดินนะคะ คุณก็ยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่นะ ถ้าเกิดว่าถามว่ารักไหมก็ยังรักอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ได้คาดหวังไม่ได้กดดันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะคุยกันหรือเปล่า ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ไหนนะคะ คุณก็อยากจะส่งต่อความรู้สึกดีๆให้ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ แล้วก็สบายๆขึ้นในช่วงนี้ค่ะ มาดูเขากันบ้างนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงกับเราค่ะ ตอนนี้เขาส่องเราอยู่นะ ถึงแม้จะไม่ได้แสดงตัวหรือเราจะไม่รู้ก็ตาม แต่ว่าเขาแอบมองเราอยู่ค่ะ แล้วก็แอบส่องโซเชียลเราอยู่นะคะ แอบสืบเรื่องราวเราว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง อยากรู้เรื่องราวความเป็นมาของเราอะค่ะ เขาค่อนข้างจะคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ย้อนคิดถึงเรื่องราวเก่าๆที่เคยรู้สึกดีๆร่วมกันนะคะ ตอนนี้เขาคิดถึงแล้วก็รู้สึกว่า เขาเสียดายที่ไม่มีมันอีกแล้วอะค่ะ แล้วก็ที่เขาส่องก็คือว่าเขาคิดถึงคุณมากๆเท่านั้นเองค่ะ มาดูนะคะว่าข้อความจากเขาถึงคุณนะคะ ถ้าเขาสามารถส่งข้อความให้คุณได้นะคะ เขาอยากจะส่งข้อความว่ายังไงมาดูกันค่ะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าเขาอยากบอกรักอะค่ะ รักนะ คิดถึงนะ ทำไมเราทั้งคู่ถึง ไปด้วยกันไม่ได้ ทำไมเราถึงต้องแยกจากกันด้วย ทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณทั้งคู่เป็นคนที่เหมาะสมกันมากๆเลยนะคะ ในสายตาเขาอะ เขารู้สึกว่า มันมีเรื่องไม่เป็นเรื่องนะคะ ที่มาแยกคุณทั้งคู่ออกจากกันนะคะ ทั้งๆที่จริงแล้วอะ คุณสองคนอะเหมาะสมกันมากๆ แล้วถ้ารักกัน ถ้าคู่กันได้เนี่ย มันจะต้องมีความสุขมากๆเลยในสายตาเขานะคะ สิ่งที่เขาอยากบอกตอนนี้ก็คือ อยากบอกว่ารักคุณค่ะ แล้วก็คิดถึงคุณมากๆค่ะตอนนี้ เขาอยากส่งข้อความอะไรเพิ่มเติมไหมคะ ตอนนี้เขามีการลังเลอะไรบางอย่างอยู่นะคะ มีการชั่งใจค่ะ สำหรับบางคนนะคะ อาจจะกำลังชั่งใจอยู่ว่าจะอยู่เงียบๆต่อไปนี้ จะอยู่เงียบๆต่อไปแบบนี้ดีไหม หรือว่าจะพยายามในความรักครั้งนี้อีกครั้งดีอะค่ะ เหมือนเขากำลังชั่งใจในเรื่องราวเหล่านี้อยู่นะคะ ข้อความจากเขาถึงคุณเขาอยากส่งว่าอะไรบ้างคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกนะคะ คือตอนนี้ ความเป็นอยู่ของเขานะคะ ชีวิตส่วนตัวของเขาค่อนข้างจะดูดีนะคะ มีฐานะ แล้วก็มีการเงินที่เพียบพร้อมค่ะ ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ เพียงแต่ว่าโดดเดี่ยวนะคะ ไม่มีใครอยู่ด้วย ไม่มีใครให้แชร์ในสิ่งที่เกิดขึ้นในแต่ละวัน เวลาคิดถึงก็ไม่รู้จะบอกใคร ไม่รู้จะพูดกับใครนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากจะบอกคือ เขาก็ยังมีความรู้สึกว่ามั่นคงกับคุณอยู่นะคะ เขาไม่ได้ทอดทิ้ง ไม่ได้เทคุณไปไหนนะ เพียงแต่ไม่ได้ส่งข้อความ ไม่ได้พูดคุยมาเท่านั้นเองอะค่ะ ดูเหมือนว่าคนคนนี้จะคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ ชาวราศีธาตุดิน ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวความรักของเขานะคะ ว่าเขาอยากจะส่งข้อความอะไรมาถึงเราค่ะสำหรับใครที่ชอบนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้ค่ะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักจองคิวกันเข้ามาได้เลยนะคะ มิมี่จะถามสดแล้วก็ตอบสดกันเลยค่ะสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากจะสนับสนุนช่องนะคะ ก็สามารถสนับสนุนกันเข้ามาได้ที่รหัสพร้อมเพย์ข้างล่างได้เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ